ก็เลยวันนี้อดเจอหัวจักรไอน้ำเลย แต่ว่ามาถึงแล้วเนาะจ่ายตังค์แล้วก็ขึ้นซะหน่อยละกัน
เอาล่ะ เรามาถึงสถานีปลายทางของเส้นทางรถไฟสายนี้ในปัจจุบันแล้วนะครับ
ส่วนฝั่งนี้ก็คือฝั่งชานชาลาสถานี
สวัสดีนะครับทุกคน กลับมาพบกับช่อง Patt Rail ตอนนี้แพทยังอยู่ที่ Llangollen Railway นะครับ ต่อจาก part แรกในคลิปก่อนหน้า จริงๆแพทตั้งใจจะมาเจอรถจักรไอน้ำนะครับ แต่ช่วงที่แพทมาเขาไม่ได้เอารถจักรไอน้ำออกมาวิ่ง ตอนนี้แพทก็เลยนั่งอยู่บนรถ Rail Car British Railways รุ่น 108 อยู่ ซึ่งเป็นรถดีเซลรางวินเทจนะครับ เส้นทางนี้เราจะได้เห็นทิวเขาสวยๆในประเทศเวลส์ ในแบบที่คนไทยไม่ค่อยได้มาเห็นนะครับ ระหว่างเพลิดเพลินกับวิวทิวทัศน์ แพทขอเล่าประวัติของเส้นทางรถไฟเส้นนี้ไปด้วยนะครับ คือสมัยก่อนเส้นทางตรงนี้ก็เป็นทางรถไฟที่ใช้งานเชิงพาณิชย์เนี่ยแหละครับ เปิดเดินรถตั้งแต่ประมาณปี 1860 เป็นเส้นทางของ Great Western Railway เชื่อมต่อรัวบอนไปยังบามัส ซึ่งเป็นเมืองติดทะเลทางตะวันตกของเวลส์ ทีนี้ต่อมาในยุคของการรถไฟอังกฤษ British Railways เส้นทางนี้ก็ถูกปิดตัวลงในปี 1968 ก็ประมาณ 100 ปีหลังจากเปิดใช้งานรถไฟเส้นทางนี้นะครับ จริงๆรางในเส้นทางนี้ถูกรื้อไปทั้งหมดเลยนะครับ แล้วต่อมาในปี 1972 สมาคมอนุรักษ์รถไฟสายนี้ ก็รวมตัวและระดมทุนเพื่อบูรณะอาคารสถานี วางรางรถไฟกันใหม่ ใช้เวลาอยู่นานจนถึงปี 1996 ก็เสร็จเส้นทางในส่วนที่วิ่งจาก Llangollen มาถึง Carrog แล้วก็ตอนนี้เขาก็ยังระดมทุนบูรณะเส้นทางต่อไป ไปยังสถานีที่ 5 คือคอเวนกันต่อนะครับทุกคน เอาล่ะ เรามาถึงสถานีปลายทางของเส้นทางรถไฟสายนี้ในปัจจุบันแล้วนะครับ สถานี Carrog ไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับ
เดินเล่นกันก่อน นี่นะครับทุกคน ชื่อสถานีนะคะ ชื่อ Carrog Station ไม่รู้ออกเสียงถูกไหมนะ น่าจะใช่ ตอนนี้ รถไฟสายนี้มีทั้งหมด 4 สถานีนะคะ ตอนนี้เรามาที่สถานีสุดท้าย ส่วนอีกสถานีหนึ่งเนี่ยเขาก็กำลังทำอยู่ เราเดินออกมานอกสถานีแล้วก็มาตรงสะพานที่เป็นทางข้าม รถไฟนะครับ อันนี้คือทางรถไฟที่อยู่เหนือสถานีนะครับ ต่อขึ้นไปอีก ส่วนฝั่งนี้ก็คือฝั่งชานชาลาสถานี น่ารักไหมทุกคน วิวคือแบบว่าสุดยอดมาก เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะครับทุกคน เพราะว่า ให้เราอยู่ที่นี่รอขบวนรถไฟต่อไปที่กลับไปที่ Llangollen ก็คือ ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง ซึ่ง อยู่ที่นี่ 1 ชั่วโมงครึ่งไม่รู้ทำอะไร เดี๋ยวเรากลับไปขึ้นรถไฟกันนะทุกคน อีก 4 นาทีรถไฟออก ก็วันนี้เรานั่งรถไฟไปแล้วก็กลับแล้วนะครับ 4 สถานีที่ Llangollen นะครับ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นในเมืองกันต่อนะครับ จริงๆ plan ไว้ว่าจะลองเดินขึ้นไปดูที่ castle ดู แต่ว่าใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงในการเดินขึ้นเนินไปนะ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า เดี๋ยวยังไงลองดูแล้วกันครับ